หน้ากากอนามัย สามพันสองร้อยห้าสิบ ชิ้น พร้อมกับธนบัตรรวม สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท เป็นของกลางนะครับที่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคสี่ เจ้าหน้าที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัด และกองอำนวยการความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ด ตรวจยึดได้จากผู้ที่จำหน่ายหน้ากากอนามัยที่ขาย เกินราคาควบคุมนะครับ หลังจากที่ว่าเจ้าหน้าที่ได้ให้สายล่อซื้อเนี่ยฮะ ผ่านทาง Facebook โดยผู้จำหน่ายก็เสนอขายในราคากล่องละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท จึงได้ล่อซื้อจำนวน หกสิบห้า กล่องเป็นเงิน สี่หมื่น เจ็ดพัน บาท แล้วก็นัดรับสินค้าที่สถานีบริการน้ำมันแห่งหนึ่ง ในตำบลหนองแวง ริมถนนสายร้อยเอ็ด ก่อนที่จะเข้าจับกลุ่มแล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด พร้อมกับมีการดำเนินคดีในข้อหาไม่ปฏิบัติตามประกาศของคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการฉบับที่ สิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องกำหนดราคาจำหน่ายและการแจ้งข้อมูลหน้ากากอนามัยที่กำหนดราคาของหรือราคาจำหน่ายสินค้าควบคุมให้ขายปลีกไม่สูงกว่าชิ้นละ สองบาทห้าสิบ สตางค์และแจ้งข้อกล่าวหาจำหน่ายสินค้าควบคุมในราคาสูงกว่าที่กฎหมายกำหนดและมีโทษตามมาตรา สามสิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ